อย่าบอกนะ ว่าเราจะว่ายน้ำกันนะ
ว่า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอ้าว พาวรถของจริง
ไปแล้วถึงเปล่า
Frozenkiss Channel
ทางมันดูแปลกๆนะพี่ชูเกม
พี่จะไปเปลี่ยนชุดเฉยๆ พี่ขับรถเล่น
อ๋อโอเคโอเค
ฮัลโหล
เหมือนเป็นเหินอะไรสักอย่างนะ
ผมก็ว่าไม่น่าใช่ training
เหินพาวรถ
โอเคผมรักเข็มขัดละ อย่าบอกนะ ว่าเราจะว่ายน้ำกันนะ
ว่า เหินพาวรถ รู้จักปะ
ยังเลยพี่ต้องอยากรู้จักแล้วอะ ไปแล้วถึงเปล่า เรียบร้อยพาวจริง
เหินพาวรถ
เหมือนพาวรถของจริง
รู้จักเปล่า
พี่โจกี้พี่โจอะไรเนี่ย
มันไม่ขึ้นวะ
ตอนเที่ยงคืนใช่ไหม
ใช่ครับลุง
โอเคโอเค แล้วตอนนี้มีอะไรอัปเดตบ้าง
เอา แล้วไง ตอนนี้เงียบเลยไม่มีอัปเดต
บอลว่าตรงนี้เราจะลงกันได้ปะ
จะไม่มีอะไรแล้วมั้ง
1,000ไม่ได้นี่ ผมพนันไว้ว่า1,000 บาท ถอยหลังลงได้ไหมพี่ชูกิม
เนี่ยพี่จะลองถอยหลัง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะได้
ได้ลมอยู่ได้ลมอยู่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอ้าว พาวรถของจริง พาวรถของจริง อันนี้ไม่จกตา สวย ฮะ วอน อยู่ไหนอะ วอน หายไปไหนวะ
วันนี้ชูมีคอนเทนต์ไหม
คืออะไรอะคะ
อยากไปทำอะไรที่ไหนยังไงหรือเปล่าจะไปด้วย
อ๋อ เนี่ยชูแบบพาวอนมาเหินพาวรถแล้วน้องหายไปอะ
มองมาข้างล่างสิ ผมอยู่ข้างล่าง
ตอบไม่ได้นะ
โอเค ช่วยละ
ด้วย
พี่ชูกิม Content of the day
ทำไมอะ แค่มองไปข้างล่างทำไมเราตกด้วยอะ ทำไมอะ ทำไมตกด้วยอะ
อย่าบอกนะ ว่าเราจะว่ายน้ำกันนะ
ว่า จะ มีบอกไม่ถูกอะเป็น Blue Switch ครับ นี่ไง Jess Content กดออกรถเปล่ารถค้างน่าจะตัวเด้งออก
เหรอครับเดี๋ยวชุบคนหนึ่งแล้วเดี๋ยวเอากลับคนหนึ่งครับ อ่า
ค่ะ
ขอคุณชูครีมใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับคุณชูครีมคุณชูครีมเบอร์อะไรครับพอดีขอเช็คเคสหน่อยเบอร์เคสอะไรครับ
25292ครับ
252525292
ใช่ชูคิมงงมากเลยว่าชูคิมมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอ่ะ
ครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรบกวนขึ้นรถไปกับหมอนะครับเดี๋ยวผมจะเอาอีกคนหนึ่งกลับไป
ได้ครับ
สอง
Frozenkiss Channel.